เพื่อให้ท่านได้สบายใจ พอดีเห็นบุมน้อยอยู่ตรงนี้พอดีเลย นะฮะ เห็นบุมน้อยลงโพสต์เอาไว้ว่ามีเจ้าที่อะไรเกี่ยวกับสินบนไหมครับท่านก็ถามเขาตรงนี้เลยเขาลงไว้ในชุมชนนะครับขออนุญาตอ่านนิดนึงจะได้เคลียร์ปัญหาให้บุมน้อยไปเลย
ไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครครับ
เอาไม่เป็นไรครับ
พี่เลยนะพี่อย่ามั่วครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บางคน
นะพี่อย่ามั่ว
จะโดนแหกเร็วๆนี้คอยชมใครติดสินบน
ใช่ครับก็นี่แหละผลของการโพสต์
เมื่อเขาไม่เอ่ยชื่อท่านต้องเคลียร์ตัวเองกับพี่น้องประชาชน
ไหนยังไม่ไหน
ไม่เป็นไรของในนั้นของผมดูยังไง
ทีละคนครับ
เคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ให้เห็นต่อหน้านักข่าวเลยนะ
เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูครับ
โอเคครับตอนนี้
แต่14 ไร่ทำไมไม่ลงมาตรวจสอบทำไมไม่ลงทำอะไรแต่4 ไร่ผมไปดูนะเดี๋ยวผมเอาถ่ายดู
โอเคเอางี้เอาทีละประเด็นนะเพื่อให้มันไปงานทำงานเดินได้ขอเรียกตัวแปลงนี้ก่อน เมื่อเช้านี้ไม่เดี๋ยวมีประเด็นเมื่อเช้านี้ของพี่บุ๋มน้อยด้วย
ใช่
ไม่ใช่ไหมที่ในเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์อะไรเนี้ยต้องบอกก่อนเดี๋ยวพอดีมันมีผลกับทางชุดพยาภัยนิดนึงชุดพยาภัยมาจากส่วนกลางเนาะแล้วก็เพิ่งมาลงมาในการตรวจสอบพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เงี้ยผมเดี๋ยวถามก่อนชุดพิทักษ์ภัยเข้าไปเกี่ยวข้องไหมผมจะบอกว่าโดยหลักการของชุดพิทักษ์ภัยเนี่ยไม่มีเรื่องใต้ดินไม่มีเรื่องอะไรที่เรียกรับผลประโยชน์นะต้องชี้แจงกันตรงนี้ก่อนไม่มีนะผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจและโปร่งใส
ได้ครับพี่เดี๋ยวแต่ถ้าเรื่องของท่านวิระผมจะดำเนินการขึ้นไปที่กองวินัยแล้วก็คลิป
เอาไม่ใช่
ไม่เอาอย่างนี้พี่ ที่เราโพสต์เนี่ยไม่เกี่ยว
เรื่องจริงผมก็เล่นงานผมอยู่
เฮ้ยเองไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวเองเฉยๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ไม่ใช่ผมอย่างนี้ไม่ที่ผมพูดตรงนี้พูดตรงนี้ก่อน
ถ้าคุณว่า
ผมกลัว
คือ
จะเสียหาย
พี่ฟังนะ การที่น้องพี่ฟังไปหนึ่งการที่น้องโพสต์ไม่เกี่ยวกับพยัคฆ์ภัย
โอเคนะชัดก่อนนะ
ชัดเจนก่อนนะ
มีอยู่แล้ว
นะ
ไม่มีไปสืบบอลผมได้
โอเคไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัยแล้วเกี่ยวหน่วยงานไหน
อันนี้ผมบอกไปได้เดี๋ยวผมบอกไปได้ครับ
อย่างนี้ก่อนนะ
บอกได้ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณไปเล่นยูทูบเบอร์แล้วคุณจะมาเล่นมั่ว
ไม่มั่วครับไม่มั่วไม่มั่ว
เดี๋ยวพี่จะหลักฐานนะพี่ก็รู้พี่วีระ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจอฐานเดี๋ยวผมเข้าไปที่อธิบดี
โอเคนะ
ไม่มั่วครับไม่มั่วไม่มั่ว
เดี๋ยวพี่จะหลักฐานนะพี่ก็รู้พี่วีระ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจอฐานเดี๋ยวผมเข้าไปที่อธิบดี
โอเคนะ
เพื่อให้ท่านได้สบายใจ
เครียดนั่นน่ะ
พอดีเห็นบุมน้อยอยู่ตรงนี้พอดีเลย นะฮะ เห็นบุมน้อยลงโพสต์เอาไว้ว่า มีเจ้าที่อะไรเกี่ยวกับสินบนไหมครับท่านก็ถามเขาตรงนี้เลยเขาลงไว้ในชุมชนนะครับขออนุญาตอ่านนิดนึงจะได้เคลียร์ปัญหาให้บุมน้อยไปเลย
ไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครครับ
เอาไม่เป็นไรครับ
พี่เลยนะพี่อย่ามั่วครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บางคน
นะพี่อย่ามั่ว
จะโดนแหกเร็วๆนี้คอยชมใครติดสินบน
ใช่ครับก็นี่แหละผลของการโพสต์
ผมเป็นชื่อไหม
เมื่อเขาไม่เอ่ยชื่อท่านต้องเคลียร์ตัวเองกับพี่น้องประชาชน
ไหนยังไม่ไหน
ไม่เป็นไรของในนั้นของผมดูยังไง
ทีละคนครับ
ไม่มี
เคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ให้เห็นต่อหน้านักข่าวเลยนะ
เดี๋ยวแต่ถ้าเรื่องของท่านวิระผมจะดำเนินการขึ้นไปที่กองวินัยแล้วก็คลิป
เอาไม่ใช่
ไม่
ผมกลัว
คือ
จะเสียหาย
พี่ฟังนะ การที่น้องพี่ฟังไปหนึ่งการที่น้องโพสต์ ไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัย
โอเคนะชัดก่อนนะ
ชัดเจนก่อนนะ
ไม่มีอยู่แล้ว
นะ
ไม่มีไปสืบผมได้
โอเคไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัยแล้วเกี่ยวหน่วยงานไหน
อันนี้ผมบอกไม่ได้เดี๋ยวผมบอกไม่ได้ครับ
อย่างนี้ก่อนนะ
บอกไม่ได้ครับ ผมพูดถูกไหมครับ ใครทำงานดี เราชื่นชม ใครทำงานดีเราชื่นชม ใครทำงานให้โปร่งใส เราก็ไม่ควรให้เขามีที่อยู่ ในพื้นที่ เอาคนที่มีความสามารถ ก็ดีป่ะ นะครับ เราเอาคนที่มีความสามารถเข้ามาทำงานดีป่ะ นะครับ ส่วนใคร ที่ ไม่พร้อมมาทำงาน เราก็ต้องให้เขา ออกไป เราคนที่พร้อมทำงาน นั่นสิ เราคนที่พร้อมที่ทำงาน นะ ใครไม่ทำงาน ก็ เอาคนที่พร้อมทำงาน ดีป่ะ นะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกตรงนี้เลยว่า ผมเหนื่อยมากวันนี้ ผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยแต่ก็ภูมิใจครับ วันนี้ภูมิใจ ที่ ได้ทำหน้าที่ ในฐานะพลเมืองดี ทุกท่านก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ ที่ มีให้กันเสมอมานะครับพรุ่งนี้ภารกิจใหญ่รออยู่ นะครับพรุ่งนี้ภารกิจใหญ่รอเราอยู่ เพราะฉะนั้น นะครับพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรา ต้องหาความจริงกัน นะครับ ใครทำผิดก็ เป็นหน้าที่ของ ผมไม่มีแรงพูดตอนนี้หิวข้าวมากเลย
เดี๋ยวแต่ถ้าเรื่องของท่านวิรัตผมจะดำเนินการขึ้นไปที่กองวินัยแล้วก็คลิปวิดีโอ
ไม่ใช่
ไม่บอกเอาอย่างนี้พี่ ที่เราโพสต์เนี่ยไม่เกี่ยว
เรื่องจริงผมก็เล่นงานคุณ
เฮ้ยเองไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวเองเฉยๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ไม่ใช่ผมอย่างนี้ไม่ที่ผมพูดตรงนี้พูดตรงนี้ก่อน
ถ้าคุณว่า
ผมกลัว
คือ
จะเสียหาย
พี่ฟังนะการที่น้องพี่ฟังไปถึงการที่น้องโพสต์ไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัย
โอเคนะชัดก่อนนะ
ชัดเจนก่อนนะ
ไม่มีอยู่แล้ว
นะ
ไม่มีไปสืบผมได้
โอเคไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัยแล้วเกี่ยวหน่วยงานไหน
อันนี้ผมบอกไม่ได้เดี๋ยวผมบอกไม่ได้ครับ
โอเคไม่เกี่ยวพยัคฆ์ภัยแล้วเกี่ยวหน่วยงานไหน
อันนี้ผมบอกไม่ได้เดี๋ยวผมบอกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวแต่ถ้าเรื่องของท่านวิรัตผมจะดำเนินการขึ้นไปที่กองวินัยแล้วก็คลิปวิดีโอ
ไม่ใช่ โอเคนะ
เปิดหน้าเลยเปิดหน้าเลย สุจริตเปิดหน้าเลย เปิดหน้าเลย
ไม่ได้ถ่ายครับ
ไม่
เฮ้ยเวลาพลเมืองดี เข้ามารอบแรกเนี่ย
คุณมาชี้หน้าผมทำไม
ก็ไม่มีใครมาป่วนอะไรอย่างนี้นะ
อย่าชี้หน้าผมสิครับ
นะ ผมขอให้เจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่เลยครับ
เอางี้ ขออนุญาตนะเอางี้พื้นที่ตรงนี้เป็นของท่านผู้ใหญ่บ้านนะขอใช้อำนาจของท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วกัน
ผมขออนุญาตไม่ให้ถ่ายครับท่านผู้ใหญ่
อยู่อย่างสงบสุขเนาะ
ผมถ่ายนะผมครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้โดยสะดวก
ครับ
เนาะโอเคไม่กีดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานนะเอาตามนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ส่วนผมเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายเนี่ยโอเคผมบริสุทธิ์ใจมาแบบโปร่งใสและเป็นกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครจะถ่ายอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ห้ามนำไปตัดต่อดัดแปลงหรือทำอะไรให้เกิดความเสียหาย
ครับผม
เท่านั้นเอง
ถูก
ครับ
ใครทำให้เกิดความเสียหายก็รับผิดชอบกันตามกฎหมายไปนะของผมอย่างนี้แต่พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ของท่านผู้ใหญ่บ้านก็ขอความกรุณาอยู่ใน
ครับผมครับ ได้ครับ ครับ
แต่ผมก็ย้ำแล้วนะครับว่าถ่ายติดผมเอาเรื่องนะ
ความสงบ เอาเป็นเรื่องของท่าน
เนี่ยนั่น
เรื่องคุณครับเรื่องคุณครับ
นะโอเค
ชุดพิเศษมาเพิ่มไหมมีใครมาเพิ่มไหมหน่วยงานไหน
อืม
พิจารณาพิเศษ
เอามา เดี๋ยวขอตามมติ
เพื่อให้ท่านได้สบายใจ
อันนั้นตะเกียบนั่นน่ะ
พอดีเห็นบุมน้อยอยู่ตรงนี้พอดีเลย
แม่นั่นเว้าอยู่นั่นน่ะ
นะฮะ
เออ
เห็นบุมน้อยลงโพสต์เอาไว้ว่ามีเจ้าหน้าที่อะไรเกี่ยวกับสินบนไหมครับท่านก็ถามเขาตรงนี้เลยเขาลงไว้ในชุมชนนะครับขออนุญาตอ่านนิดนึง
เจ้าไปว่าพี่เลย
ผมไม่ได้
จะได้เคลียร์ปัญหาให้บุมน้อยไปเลย
ไม่ที่ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครครับ
เอาไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ได้บอกพี่เลยนะพี่อย่ามั่วครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บางคน
พี่เป็นทนายนะพี่อย่ามั่วครับ
จะโดนแหกเร็วๆนี้คอยชมใครติดสินบนใครคอยชม
ใช่ครับก็นี่แหละผลของการโพสต์
โอเค
ผมเอ่ยชื่อพี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยว เมื่อเขาไม่เอ่ยชื่อตรง
โอ
ท่านชัยครั้บ
นี้ท่านต้องเคลียร์ตัวเองกับพี่น้องประชาชน
ท่านชัย ผมมีหลักฐาน ไหนๆยังไม่ไหนๆนี้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของในนั้น
ท่านดูก่อน
ของผมช่วยยักษ์ไปไม่มีแน่นอน 100%
ทีละคนครับไม่
อ่
เนาะ
มีไม่
า
ต้องกลัวให้ความ
ใคร
เคลียร์ก่อนเลย
เป็นธรรม
พี่อย่ามั่วครับ
เคลียร์ก่อนเลย